สวัสดีครับนะฮะวันนี้KRIT Garage นะครับจะพาไปชมล้อนะฮะสเปคเลือกคัดสรรมาให้โดยเฉพาะเลยนะครับจะเป็นตัว 17 504 นะครับเดี๋ยวพาไปชมกันว่าล้อลายที่ร้านมีของเลยนะฮะไปดูว่าสเปคแต่สเปคเป็นยังไงนะครับก็นะฮะตัวนี้นะครับมาเริ่มที่ตัวแรกนะครับเป็น ADVAN นะครับ RGD นะครับสีทองญี่ปุ่นเลยนะฮะสีเดิมนะครับตัวนี้ล้อสภาพเบิกมาใหม่เลยนะครับราคาไม่แพงนะครับสเปคตัวนี้เนี่ยเป็น8นิ้ว off 45นะครับล้อ full form ราคาวงละหมื่นนิดๆเท่านั้นเองนะฮะได้ล้อแท้ญี่ปุ่นเลยนะครับจุ๊บครบสติ๊กเกอร์ครบนะครับไม่น่าเชื่อนะฮะล้อขอบ17นะครับกว้าง8นิ้วนะฮะหนักเพียง 7.5 กิโลเท่านั้นนะครับถือว่าเบามากเลยเทียบกับล้อเดิมติดรถนะล้อเดิมติดรถเนี่ยถ้ากว้างประมาณสัก7นิ้ว6นิ้วครึ่งเนี่ยรับรองต้องมี10ประมาณ12โลแน่นอนนะครับตัวนี้นะฮะสเปคพวกนี้นะครับจะใส่รถที่เราแนะนำนะฮะจะเป็นพวก Xpander นะครับ HRV ตัวใหม่นะครับรวมถึง Forester นะครับ Dolphin ตัวที่เป็น5รูก็ได้นะ Stream นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวพวกFEFK นะฮะก็จะเป็นล้อสเปคแทนล้อเดิมนะครับก็คือจะไม่ล้นหรือว่าพอดีซุ้มมากนะครับจะอยู่ในซุ้มมานิดนึงนะครับถ้าชอบเราประมาณนี้ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับตัว ADVAN RGD ครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นตัว ลายฮิตนะฮะบ้านเราเลยนะครับ RAYS Volk Racing นะครับ CE28N นะครับสเปคโหดเลยนะฮะดูดุมด้านหลังนี่ลึกจัดเลยนะครับ หนาๆเลยนะฮะหนาๆนี่แปลว่าอะไรแปลว่าใส่เบรกตัวใหญ่นะครับก้านหลบปั๊มพ้นแน่นอนนะฮะรวมถึงท้องล้อของตัว CE จะค่อนข้างโล่งนะครับใส่กับเบรกได้หลายสเปคเลยนะครับ Endless Brembo นะฮะ Spoon อะไรแล้วแต่ใส่ได้หมดเลยนะครับตัวนี้มากับสเปค8ครึ่ง30นะครับน้ำหนักล้อเบามากนะฮะอยู่ที่ 7.1 กิโลเท่านั้นนะครับเป็นล้อปีเก่านะฮะที่สำคัญเป็นล้อฟอร์ดนะครับกว้าง8นิ้วครึ่ง17เนี่ยหนักเพียงแค่7โลถือว่าเบามากเลยนะครับที่สำคัญราคาไม่แพงเลยนะฮะชุดหนึ่งก็ 40,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับหนัก ตกวงละหมื่นกว่าๆนะฮะถือว่าราคาน่ารักเลยนะครับได้ล้อฟอร์ด Made in Japan สภาพสวยงามด้วยนะครับตัวนี้ นะครับ 428 ตัวนี้เนี่ยใส่ได้นะครับ FEFK นะสำหรับคนที่อยากได้ล้อขอบ17 นุ่มๆ ไม่อยากให้แข็งเกินนะครับรวมถึงพวก Cross HRV CRV นะครับ Camry Accord Stream Dolphin นะฮะใส่ได้หมดเลย FD FB สเปคโหดๆเลยนะครับตัวนี้ครับแนะนำเลยนะฮะสีเดิม Original มาเลยนะครับคัดสรรให้เรียบร้อยนะฮะ ตัวสุดท้ายนะครับเป็นตัวลายฮิตอมตะ 90 นะครับ ENKEI RP01 นะครับสเปคหน้า8หลัง9นะครับออฟ38นะฮะ สีทำมาใหม่นะครับสีขาวสว่างสวยงามเลยนะครับตัวนี้เนี่ยน้ำหนักนะครับอยู่ที่ 8.6 โลนะครับถือว่าไม่หนักมากนะครับลายซิ่ง5ก้านเวลาวิ่งสวยงามเลยนะครับสเปคตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับ FD Dog FB Boy นะฮะที่ต้องการหน้าตื้นหลังลึกนะครับสวยงามนะรวมถึง CHR ใส่ได้หมดนะครับ Camry Accord ใส่สบายเลยนะครับก็ถ้าชอบลายซิ่ง 90 นะฮะ 5 ก้าน ยกระเบรกด้วยนะครับลองเสียบดูก่อนได้นะครับถ้าชอบตัวนี้มาลองทาบดูได้เลยเช่นกันครับ นะครับก็ฝากล้อ3ลายไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น ADVAN นะครับ RAYS แล้วก็ ENKEI นะครับล้อฮิตใครๆก็รู้จักนะครับ number ต้นๆระดับโลกเลยนะฮะตัวนี้ Made in Japan ทุกชุดเลยนะครับสภาพคัดสรรสวยงามนะฮะชอบลายไหนสเปคสำหรับใส่รถรุ่นไหนก็ปรึกษาทางKRIT Garage ได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับโทรมาได้ที่ 089 777 6543 นะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ